สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะกับ Forex Forecast ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสนับสนุนโดย MEM Capital Partner ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรที่น่าสนใจและน่าจับตามอง แล้วมันจะส่งผลกระทบกับคู่เงินที่คุณสนใจอย่างไร เรามาเริ่มที่ข่าวแรกกันดีกว่าค่ะ มาดูข่าวที่นักลงทุนให้การติดตามเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็สร้างความกังวลให้กับตลาดหุ้นไม่น้อยเลย ก็คือการที่สหรัฐขู่ว่าจะเก็บภาษีจากจีน เพราะว่าเป็นต้นตอของการระบาดโควิด -19 นะเขาบอกว่ามันส่งผลกระทบต่อภาคแรงงานของเขา เนื่องจากมีโอกาสทำให้ตัวเลข unemployment rate เนี่ยสูงสุดไปถึง 20% ได้นะคะ ซึ่งตัวเลขที่ออกมาวันศุกร์ก็ประมาณ 14ถือว่าสูงมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่า trade war ที่จบไปที่เฟส1เนี่ยมันจบด้วยข้อสรุปอะไรเนาะแล้วเหตุผลอะไรที่คุณทรัมป์เนี่ยอยู่ๆก็พูดถึงประเด็น trade war นี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกัน อีกอันนึงก็คือข่าวน้ำมันดิบค่ะ น้ำมันดิบสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น WTI หรือ Brent นะคะ ปรับขึ้นมาถึง 25% ในรอบสัปดาห์นะคะ ซึ่งน่าสนใจมาก หลังจากที่หลาย ๆ ประเทศนะคะ ผ่อนปลนมาตรการ Lockdown ใช่ไหมคะ ทั้งภาคการผลิตภาคบริการบางส่วนที่มีความเสี่ยงต่ำที่จะติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยก็เริ่ม run ระบบได้แล้ว จึงเป็นผลดีทำให้ราคาน้ำมันปรับขึ้น อีกทั้งยังมีปัจจัยบวกจากที่ธนาคารกลางชั้นนำของทั่วโลกนะคะ ได้อัดฉีด QE เข้าไปในระบบเพื่อสร้างสภาพคล่องให้เศรษฐกิจค่ะ จากกราฟนี้นะคะจะเห็นว่าราคาน้ำมัน WTI กับ Brent Future ทั้ง 2 อันเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เนื่องจากว่าตัวสหรัฐและก็ OPEC เนี่ยมีการประชุมเพื่อจะปรับลดการผลิตลง อีกทั้งจะเห็นตัวเลขแท่นขุดเจาะน้ำมันในสหรัฐที่ปรับลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เลยเป็นผลทำให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นในอนาคตนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือหลาย ๆ ประเทศเริ่มปลดล็อกมาตรการ Lockdown แล้วก็เลยทำให้เป็นผลดีแล้วก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับขึ้น ประเด็น trade war นั้นก็เข้ามาสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนนะคะ มันเริ่มจากคุณทรัมป์เนี่ยก็กล่าวหาเนาะว่าโควิด -19 เนี่ยหลุดออกมาจากแลบของจีนที่อู่ฮั่นนะคะ มันก็สร้างความร้าวฉานไปในระดับหนึ่งสำนักข่าวต่างๆ ก็มองว่าตัวคุณทรัมป์เองก็จะเรียกเสียงคะแนน เพราะว่าใกล้เลือกตั้งแล้วนะคะ เลือกตั้งสหรัฐปีนี้ลืมไปหรือยังว่าปีนี้เนี่ยสหรัฐเนี่ยมีการเลือกตั้งนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้เนาะประเด็นนี้นะคะสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนนะคะ ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ US ดอลลาร์อ่อนค่าได้นะคะ จากภาพไทม์ไลน์ trade war ไปจนจบลงที่ข้อตกลงเฟส1เนาะคือ จีนจะต้องจ่ายภาษีเป็นเงินมูลค่าค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วแบ่งออกมาให้เห็นเป็น 3 ก้อนค่ะ ก็คือก้อนแรกเนี่ยก็คือก้อนที่ 1 กับก้อนที่ 2 นะ รวมกัน 25% ก็คือวงเงินที่ 2.5 แสนล้านดอลลาร์ แล้วก็ก้อนที่ 3 ตรงนี้นะคะ แรกเนี่ยสหรัฐจะเก็บที่ 15% แล้วก็ต่อรองกันไปมาก็เหลือที่ 7.5% โดยมูลค่าอยู่ที่ 1.25 แสนล้าน US ดอลลาร์ แล้วก็อันนี้เป็นข้อตกลงเฟส 1 ของสหรัฐแล้วก็ของจีนค่ะ จะเห็นว่า หัวข้อสำคัญเลยก็คือว่าจีนจะต้องนำเข้าสินค้าไม่ว่าจะเป็นเกษตร สินค้าเกษตร สินค้าพลังงานนะคะ จากสหรัฐเนี่ยต้องเพิ่มจากปกติเนี่ยให้ไปถึง 2 แสนล้าน US ดอลลาร์นั่นคือข้อตกลงเฟส 1 นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าใครจะไปรู้ว่าจะเกิดโรคระบาดขึ้น แล้ว ข้อตกลงที่คุยกันไว้ว่าจะนำเข้าสินค้าให้ได้มูลค่าขนาดนั้นก็ยังไม่ถึงนะคะทำให้เป็นประเด็นที่นักลงทุนให้ความสนใจในสัปดาห์หน้าที่จะถึงด้วยค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะเป็นภาพฉายซ้ำจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ให้ดูว่าหลังจากที่หลายๆประเทศเนี่ยผ่อนคลายมาตรการ Lockdown ลง แล้วก็ผสมกับนโยบายการเงินของธนาคารกลางชั้นนำของโลกเนี่ยเขามองว่า เศรษฐกิจเนี่ยจะเริ่ม rebound เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็จะ rebound เป็นรูปทรงอะไรเนาะ นักวิเคราะห์หลายๆท่านก็ คาดการณ์ว่ามันอาจจะเป็นตัว V ตัว U เพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มผ่อนมาตรการ Lockdown กันแล้วนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นตัว U เนี่ยค่ะ ตัว Safe Haven สินทรัพย์ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็น US Dollar Index หรือว่าทองคำเนี่ยมันก็จะเริ่ม sideway นะ แต่ว่าถ้ามันเป็นตัว V เนี่ยโอ้โห จาก sideway มันจะไม่ sideway ละ มันจะกลับทิศเลย อันเนี้ยก็ต้องติดตามกันเป็นระยะค่ะ ว่าการ rebound ของเศรษฐกิจหลังจากที่ปลด Lockdown ในหลาย ๆ ประเทศแล้วเนี่ย จะมีการฟื้นในไตรมาสที่เท่าไหร่ จากภาพนี้จะเห็นว่าจะเริ่มฟื้นตัวเนี่ย Q3 Q4 ของปีนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ไตรมาสที่ 1 ของปี 2021 เราก็มาติดตามกันเป็นระยะค่ะ ว่าแนวโน้มจะเป็นยังไง ขออย่างเดียวอย่าให้มีการ Lockdown รอบ 2 เลย เพราะมันอาจจะหนักกว่าเดิมก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูกราฟราคาทองคำกับราคา US Dollar Index ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ว่าปรับตัวเป็นยังไง ตัว US Dollar Index นะคะ มองว่ามันราคามันจะอยู่ประมาณบวกลบ 100 เนาะถ้าลงมาใกล้ๆ 90 เนี่ยก็ซื้อขึ้นต่อได้ค่ะ ส่วนทองคำนะคะ มันก็จะราคาบวกลบที่ 1,700 ค่ะ ถ้ามันลงมาใกล้ 1,650 ก็ซื้อขึ้นไป take profit ที่ 1,750 ค่ะ ก็จะเล่นกันในกรอบกว้างๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มันเป็น over value อยู่เนาะทำให้ระยะยาวเนี่ยมองว่ายังไง ไม่ว่าจะเป็น US Dollar Index หรือว่าทองคำเนี่ยก็ยังปรับขึ้นอยู่ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยมองว่ายังอยู่ในกรอบประมาณนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าโควิดรอบ2เนี่ยเกิดขึ้นมีการ Lockdown ใหม่อีกครั้งหนึ่งมองว่าทั้ง US Dollar Index แล้วก็ทองคำเนี่ยก็มีโอกาสขึ้นต่อค่ะถ้าการผ่อนคลายมาตรการ Lockdown เนี่ยไปจบที่ไตรมาสที่2ปีนี้ อันนั้นเป็นสัญญาณเลยบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะเริ่มฟื้นตัวละถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยราคาทองคำแล้วก็ราคา US Dollar Index เนี่ยจะมีทิศทางที่ปรับลงซึ่งมันก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยกล้าที่จะลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงเพิ่มขึ้นอย่างหุ้นแล้วก็น้ำมันค่ะ กราฟด้านหลังนะคะก็จะเป็นตัวเลข GDP ไตรมาสกับตัวเลข GDP รายปีเดี๋ยวจะเอาให้ดูวันนี้จะเอาให้ดู US UK EU Japan China เอาให้ดู G4 บวก China คือคุณก็จะรู้อยู่แล้วว่าทิศทางมันก็จะต้องเป็นทิศทางขาลงแน่นอนเพราะว่าทุกประเทศได้รับผลกระทบจากโควิดใช่ไหมเหลือแค่ว่าลงมากหรือลงน้อยเท่านั้นเองมาดูประเทศแรกนะเป็นของสหรัฐนะคะก็จะเห็นว่าตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ย ปรับลดลงซึ่งอันนี้รายปีก็จะอยู่ที่ 0.3% ส่วนไตรมาสเนี่ยปรับลดลงติดลบถึง 4.8% ซึ่งตัวเลข GDP เนี่ยค่ะก็ส่งผลกระทบมาชัดเจนกับภาคบริโภคเลยอย่างที่เคยบอกเนาะสัดส่วน GDP ของสหรัฐเนี่ยมีภาคบริโภคค่อนข้างเยอะแล้วก็ภาคบริโภคของเขาเนี่ยโอ้โห ตัวเลขของเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็น non farm แล้วก็ตัวเลขการว่างงานนะคะ สูงไปถึง 14.7% เลยค่ะก็มาดูว่าภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะมีการฟื้นตัวเมื่อไหร่นะคะอันนี้ก็ต้องติดตามค่ะต่อไปนะคะมาดูตัวเลขของฝั่งยุโรปบ้างก็เหมือนเดิมค่ะก็ติดลบเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีสเปนอย่างเงี้ยก็มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะก็เป็นอย่างที่เห็น อันนี้เป็นของญี่ปุ่นค่ะญี่ปุ่นก็ปรับลดลงนะคะเป็นตัวเลขติดลบเหมือนกันค่ะก็เลย จะเห็นข่าวว่าไม่ว่าจะเป็น ECB Bank of Japan หรือว่า Fed เนี่ยก็ทำ QE นะคะเพื่อพยุงเศรษฐกิจไว้และสร้างสภาพคล่องด้วย แล้วก็อันนี้เป็นของ UK ค่ะ UK อันนี้เป็นตัวเลขของไตรมาสที่ 4 นะคะ ซึ่งตัวเลข GDP ของ UK เนี่ยจะประกาศสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะมีแนวโน้มปรับลดลงเช่นกันนะคะ GDP เพราะว่าอังกฤษเองก็มีตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตจาก Covid-19 ก็เยอะเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นของจีนเนาะ จีนก็ได้รับผลกระทบหนักเลยตอนช่วง Covid-19 นะคะ ของเขาเป็นช่วงเป็นประเทศแรกๆเลยใช่ไหมก็เลยไม่แปลกเนาะที่ตัวเลขจะเป็นขนาดนี้ค่ะ แต่ว่าถ้า คุณไปดูตัวเลข Manufacturing PMI Service PMI ของประเทศพวกนี้นะคะ G4 บวก China เนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเดือนหน้าเป็นตัวเลขที่ปรับขึ้นกราฟชี้ขึ้น ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีละของภาคผลิตภาคบริโภค เพราะว่าตัวเลข PMI เนี่ยค่ะมันเป็น lead indicator เนาะชี้นำเศรษฐกิจล่วงหน้า อันนี้ก็จะบอกทิศทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศได้ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับตัวเลข PMI ที่ประกาศออกไปเนาะตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็เห็นแล้วแหละว่า มีข่าวอะไรบ้างที่สร้างความกังวลให้กับนักลงทุน แล้วก็มีอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยบวกปัจจัยลบใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคู่เงินที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้ที่เลือกมาให้เนี่ยมีคู่ไหนบ้างเนาะสัปดาห์นี้เลือกมาให้ 4 คู่ค่ะ แต่ก่อนจะไปดูคู่แรกมาดูอันนี้ก่อน US Dollar Index มองว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย US เนี่ยมีโอกาส ปรับลงถ้าราคาไม่สามารถทะลุ 100.3 ขึ้นไปได้นะคะ มันก็ไปสอดคล้องกับกราฟบูมเบิร์กที่ให้ดูเมื่อกี้ว่าแนวโน้มของการ rebound ของเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเคลื่อนที่เป็นตัว U ซึ่งสินทรัพย์ปลอดภัยมันก็จะเคลื่อนไหวเป็น sideway ก่อนแล้วค่อยๆ ปรับอะไรเงี้ยนะคะ นี่ก็สอดคล้องกันเนาะสำหรับคู่แรกที่น่าสนใจก็คือ EU EU เนี่ยจะเห็นว่าราคาเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ผันผวนทั้งขึ้นและลงขึ้นสุดลงสุด แต่มองว่าราคาไม่สามารถลงมาต่ำกว่า 1.075 ได้ ก็ถ้าในวันจันทร์เนี่ยราคาย่อลงมาประมาณนี้แล้วทะลุลงไปไม่ได้ก็มีโอกาสปรับขึ้นนะคะ target แรกก็คือ 1.1 มองว่าถ้าทะลุ 1.1 ขึ้นไปได้เนี่ยคง sideway แป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปที่ target 2 ค่ะ อันนี้สำหรับ EU นะคะ ต่อไปค่ะ คู่ที่ 2 เป็น GU นะคะ GU ก็จะคล้ายๆ EU ค่ะ ราคาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ทะลุต่ำกว่า 1.227 เนาะ มองว่าราคาจะค่อยๆ ปรับขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้ามันสามารถทะลุ 1.26 ได้ target ถัดไปก็จะเป็น 1.275 นั่นเองสำหรับ GU นะคะ คู่ที่ 3 ค่ะ คู่น้ำมัน อันนี้เป็น US เทียบแคนาดาค่ะสำหรับ US เทียบแคนาดานะคะ มองว่ามันกราฟมันก็จะคล้ายๆ US Index Dollar คือเอียงลงเอียงลงเรื่อยๆนะคะ ถ้าราคาไม่สามารถทะลุ 1.4 ขึ้นไปได้เนี่ยมีโอกาสลงต่อค่ะ Target ก็ลงมายาวเลยค่ะ อยู่ที่ 1.35 นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็วางแผนเทรดอย่างระมัดระวังนะคะ คู่สุดท้ายก็คือทองคำค่ะ ราคาทองคำนะคะ มองว่าราคาจะค่อยๆ ปรับลงทีละนิดค่ะ มารับที่ 1,636 1,635 ประมาณนั้นแถวนั้นตามแนวรับที่เห็นนะคะ แล้วก็ค่อยๆ ปรับตัวขึ้นไป ซึ่งมองว่าราคาเนี่ยก็จะอยู่ในกรอบ ก็คืออย่างที่บอกเนาะมันจะไปแตะอยู่ประมาณ 1,750 เพราะว่าถ้าเกินเนี้ยมองว่าราคาทองคำอาจจะแพงเกินไปนะ เพราะว่าหลายๆประเทศเองเขาก็มีมาตรการผ่อนคลาย Lockdown แล้ว แต่ถ้าในระหว่างสัปดาห์ที่มีข่าวว่าเราจะ Lockdown รอบ 2 อันนั้นเนี่ยมีโอกาสทะลุ 1,750 ได้นะคะสำหรับทองคำมีอีก 3 ประเด็นที่คุณจะต้องติดตามภาพรวมนะคะ 1 ก็คือ Trade War ที่เขาจะคุยกันในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ว่า จะมีทิศทางเป็นอย่างไร 2. การประชุมสหรัฐกับโอเปกเรื่องการลดกำลังการผลิตว่าจะ ลดกำลังการผลิตลงอีกหรือไม่นะคะอันนี้ก็ต้องติดตาม 3 ก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อ Covid-19 ทั่วโลก แล้วก็มาตรการผ่อนคลาย Lockdown ว่าตอนนี้มีกี่ประเทศแล้วในอุตสาหกรรมไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อจะได้เอาข่าวพวกนี้ไปวางแผน ในการเทรดประจำสัปดาห์ของคุณนะคะ แล้วพบกันสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ